ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แวะมาถ่ายรูปตอนเช้าก่อนนะคะ เราถ่ายรูปตอนเช้าเราจะเห็นสีของใบไม้เป็นธรรมชาติค่ะ วันนี้พาชมไม้มงคลที่เป็นกอใหญ่ๆนะคะ อยู่ในกระถางแขวน ไปชมกันเลยค่ะ ในคลิปนี้เลือกเฉพาะต้นไม้พันธุ์อโกลนีมาที่อยู่ในกระถางแขวนไม้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ให้เห็นภาพด้านล่างว่าจะมีต้นไม้ชนิดอื่นอยู่ด้วย เพราะว่าต้นไม้มีเยอะจึงจัดวางอย่างไรให้เขาอยู่ร่วมกันได้ทุกๆต้นได้รับแสงแดดร่มรำไร ใบเขาจะสวยตามธรรมชาติของต้นไม้แต่ละชนิดนะคะ พันไม้อโกลนีมาเป็นพันไม้มงคลฟอกอากาศ เมื่อเราปลูกไว้บริเวณบ้านทำให้บ้านเราเย็นร่มรื่นนะคะ การดูแลไม่ยากเลย อย่าให้โดนแดดจัดมากเกินไป รดน้ำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือหากอากาศร้อนรดน้ำทุกวันก็ได้ค่ะ อย่าให้น้ำขังในกระถางนานเกินไป ให้ปุ๋ยบ้างเดือนละหนึ่งครั้ง เท่านี้นะคะ เราก็จะมีไม้ใบสวย ซึ่งทำให้เราผ่อนคลายสายตา พักผ่อนหย่อนใจภายในบริเวณบ้านของเราเอง อโกลนีมาเป็นพันไม้ที่ไม่ทิ้งใบ ไม่ทิ้งต้น เราจะได้ชมไม้ใบสวยตลอดทั้งปี และตลอดไป ใบล่างๆอาจจะเหี่ยว แต่เขาก็แตกยอดใหม่ออกมาแทนที่ ก็คือไม่มีการทิ้งต้น ให้เหลือแต่ต้นโกลนๆ หรือไม่เหลืออะไรเลย นี่คือพันไม้อโกลนีมานะคะ จะมีใบดกตลอดทั้งปีค่ะ ด้านล่างของกระถางแขวน ก็จะมีพันไม้อโกลนีมาเงินเต็มบ้านค่ะ ต้นเงินเต็มบ้านจะแตกกอได้เร็วใบสวย นี่หลังคาพรางแสงนะคะ เพื่อให้ได้รับแสงไม่เยอะเกินไป ต้นไม้ก็จะอยู่ร่วมกันตรงนี้ อากาศเย็นสดชื่นมากค่ะ การแขวนนี้เป็นการคิดขึ้นมาทีหลังนะคะ เมื่อไม่มีที่วางต้นไม้ จึงคิดหาวิธีการทำอย่างไร ให้ต้นไม้ที่เรารักที่เราชอบ ได้มีที่อยู่ที่อยู่ใกล้ๆกัน เพราะไม่มีพื้นที่จะขยายแล้ว จึงคิดทำการแขวนแบบนี้ ซึ่งอาจจะดูไม่สวยงามเท่าไหร่นะคะ แต่ก็แก้ปัญหาได้ ทำให้เรามีต้นไม้ที่เรารักยังอยู่ด้วยกันที่บริเวณบ้านค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย